สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ไม้เซลฟี่ รุ่น XT-10 นะครับ ในราคา 139 บาท สั่งจากเว็บ Shopee นะครับ นี่ครับผม เรามาดูข้างในกันครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง สมราคาหรือไม่ มาดูครับ
แค่ยิงตู้เดียวต่อตัวเดียว
มีกระดาษคู่มือมาให้ 2 แผ่นนะครับ เป็นภาษาไทย ตัวนี้จะบอกวิธีการเชื่อมต่อนะครับ มี 4 ขั้นตอน แต่เราจะไม่อ่านนะครับ เอาคร่าวๆก่อน นี่ครับผม ตัวนี้ครับคะแนน 5 ดาว เรามาดูข้างในครับผม ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือซีลกันกระแทกครับผม แพ็คมาอย่างดีด้วย นี่ครับกล่อง XT-10 ชื่อรุ่นนะครับ มาดูข้างในครับผม เป็นสีขาวนะครับที่สั่งมาทางเว็บ นี่นะครับ ครับ นี่นะครับของแถมเป็นสายคล้อง แถมกับ ที่แถมกับไม้เซลฟี่นะครับ เดี๋ยวจะคล้องให้ดูกันเลย นี่นะครับ สอดเข้าไป ไม่รู้ว่าร้านอื่นจะแถมให้หรือเปล่าครับ แต่ร้านนี้แถมให้นะครับ สายคล้องไม้เซลฟี่ นี่ครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ เปิดขึ้น ตัวนี้น่าจะเป็นตัวล็อกโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู นี่นะครับโทรศัพท์ เอาล็อกใส่อย่างนี้ นี่นะครับผม ล็อกไว้แล้ว แน่นหนานะครับผม ไม่ต้องกลัวหล่น นี่ครับเขย่าเลยนะครับ ไม่หล่น ถือว่าแน่นหนามาก ไม้เซลฟี่ ตัวนี้น่าจะเป็นบลูทูธนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู ว่าวิธีการใช้ใช้ยังไง ลำดับแรกนะครับ ลำดับแรกเปิดบลูทูธก่อน นี่นะครับ ลำดับที่2เราก็เปิดกดตัวนี้ครับแช่ไว้ตัวไอ้รูป เป็นรูปกล้องนี่ครับ กดแช่ จะมีไฟกระพริบนะครับนี่ครับผมกระพริบขึ้นแล้ว แสดงว่ากำลังทำการเชื่อมต่อเรามาดูกัน นี่นะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับยังไม่ขึ้น สแกนหานะครับ กำลังสแกนหานะครับผม นี่นะครับ สแกนจะขึ้นว่า เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
เบาหวานจะขึ้นตานะ
เชลตู้นะครับเชลตู้
นี่เป็น
เราก็กดเชื่อมเข้าไปครับคำว่า เสินตู้ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ เสินตู้เชื่อมต่อแล้ว ถ่ายรูปกันว่า ใช้ได้จริงหรือไม่ครับ นี่นะครับ จะทำการถ่ายรูป เห็นไหมครับบลูทูธ ใช้ได้จริงนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับใช้ได้จริง2ลูก ในราคา139 บาท นี่นะครับผม
พากันเบิ่งตู้เบิด
นี่นะครับผม วิธีการล็อก ขาตั้งไม้เซลฟี่นะครับ เราบิดไปทางขวานะครับ
เป็นพิษ
บิดไปทางขวา มันก็อยู่ระดับเดียวกันกับตัวขานะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ลงมา นี่ครับผม ขาก็จะตั้งนะครับ ถ้าเวลาพับเก็บก็ หมุนไปทางซ้ายนะครับ ทวนเข็ม ก็จะพับเก็บได้ นี่นะครับ
ไปว่าให้กูอยู่หรือบ่อยู่
สำหรับไม้เซลฟี่
โอ้
ของ XT-10 ในราคา139 บาท
อันละ100 บาทนะ
เป็นบลูทูธนะครับ นี่นะครับ
บลูทูธกัน
โชว์อีกครั้งหนึ่ง
ตั้งบลูทูธได้
นี่ครับผมยูทูบเบอร์ กระเป๋าเจมัทธาตุอันนี้ครับจะถ่ายให้ดู1 2นี่นะครับ เพียงกด ใช้ได้จริงนะครับ ในราคาเพียง139 บาท XT-10 สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ